หูเสียยังเสีย
อ่าสัตว์เลยน้ำเงินเป็นตัวกลาง ผมเป็นอำเภอชื่นชม ทุกคนบทสีน้ำเงิน
ใครเป็นเกย์วะ มันมีคนบอกว่าเป็นเกย์
เอ้ยกูเป็นนายอำเภออย่ามาใส่ร้ายผม ผมนายอำบูด เอ้ยทุกคนอย่ามาใส่ร้ายผมดิ
มันเป็นไหม
เอ้ย ผมนายอำเภอด้วย
เป็นไหม
โอเคได้ได้ได้จำไว้นะมึงอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ มันบอกแกมแกมบอกให้ปิดไหม
เดี๋ยวจำไว้จำไว้เดี๋ยวกู
จะบอกบ่ต้องบอก
เดี๋ยวโดนกูปาดคอ แม่งไอสัตว์บอกดีๆแม่งเขาไม่เชื่อกู
อุ้ยชิบหายแล้ว
พูดดีๆด้วยมึงเข้าไปเชื่อ
เฮ้ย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 สีเงิน
ว่ากูเป็น
เฮ้ยสามจริงมึงทำอะไรอ่ะ
เงียบเงียบไปเลย
น้ำเย็นทำอะไรอ่ะ
เงียบโอ้แม่งบอกดีๆก็ไม่ฟังกู สีที่กูสงสัยที่สุดคือสีม่วง
สีม่วงมันก็บ่ได้เฮ็ดคนดิ
เงียบก็ผมสงสัยสีม่วงอยู่นะ
ต้องถือทำ
Oh no my friend no กูถือครั้งมันจะบวชหาพ่องอ่ะ
เฮ้ยมันมี
เอ้าอีแก้มตาย
มันมีเหล็ก
มึงทำไปทำเพี้ยทำเพี้ยทำเพี้ยอะไร
ชิบหายมึงมึง
ทำเพี้ย
น้ำเงินไปแล้วก็ม่วงตัวกลาง
ทำเพี้ยอะไรเพี้ยนทำหน่อย
ม่วงตัวกลางใช่ม่วงตัวกลางน้ำเงินน้ำเงินไป
เงินพ่องอ่ะ
เอ้ยน้ำเงินอันนั้นไม่กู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 ไม่ได้อยู่กับมึง
ทุกคนบวชน้ำเงิน
ม่วงม่วงอยู่
บวชอีกน้ำเงินเชื่อกู
เฮ้ย เอาน้ำเงินไปก่อน
ไอ้เงินก็บ่เฮ็ดแกมนี่ตอนมันตามมามันต้องอยู่เฉยๆมันก็บ่เฮ็ด
ไปก่อน แล้วก็ม่วงอยู่ครบอ่ะ
เดี๋ยวแก
ม่วงอยู่ครบนะน้ำเงินเอาน้ำเงินไปก่อน
ว่าแม่งมีแต่หมดสีม่วงสีดำอะไรแบบนี้
น้ำเงินไปก่อนเดี๋ยวกูก่อนไอ้เหี้ยไอ้
แล้วเมื่อกี้บอกว่าโหวตสีดำ โอ้ยแม่งเราไปมั่ว
เหี้ย ไม่ได้อยู่กับ
สัตว์เลย
มึง ไม่ได้ดีแก
มันเป็นแกมก็
เราไปมั่วผมเป็นนายอำเภอ No.
กูเปิดดูเลยกูเปิดดูสามกูเปิดดูสาม
ม่วงน่าสงสัยไงม่วงหรือเปล่าม่วงหรือเปล่านะ อืม โอเค เยี่ยม ผมได้อำเภอแล้วเพื่อน แค่กู ไร
วันนี้คุณได้เด็กดาวครับดำตัวหน้าต่อตาเลยครับผ้าสีม่วง
กูเป็นนายอำเภอ
ดำผ้าสีม่วงตัวหน้าต่อตาเลยครับ คนที่ภูมิคนรอครับภูมิคนรอ
ดำพ่องอ่ะ
เนี่ยภูมิคนหล่อ แกใช่ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย ถ้าโหวตสีดำแล้วไม่ชนะนะผมผมไม่นี่เลยครับผมให้โหวตผมเลยอะ
ทุก
เพื่อ
โหวตสีให้โหวต
คน
ทำเพื่อ
สีดำ
ทุกคน
สีดำ ตามไปเก็บ
สีอะไร เออเอออะไร
มันฆ่าพวกผมเนี่ยมันฆ่า อะไรเพอนึงอะยิงคนนั้นคนที่ชื่อยอดเยี่ยมเนี่ย
มึงอย่ามามั่ว เสียกู น้ำเงินไม่ใช่
ทุกคนตอนนี้กูง่วงนอนมากกูง่วงนอนจริงๆกูง่วงนอน
ม่วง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  สัตว์ม่วง
ไหน
ลูกปาดคอเลย
ผมครับ
สีม่วง
แม่
สีม่วงเพื่อน เสียเอ้ย มึงไม่เสียกู แล้วไป มึงไม่มีผู้พิทักษ์หลายสัตว์ มึงจะตาย เพื่อนสู้ๆนะเพื่อน สายแม่งก็ไม่เชื่อกู ไอ้เย็ดควายเอ้ย ฉุนเลยว่ะ แล้วใครบอก แล้วใครบอกว่าแมงดำเป็นวะ กูอยากรู้จริงๆ โอ้ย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  คือว่าเป็นจะสูในจะนอ โอ้ย เอาบ่บ่บ่ไม่เบิด
อ้าวเมื่อกี้
พูดไป นายอำเภอยิงดำไหม
ที่น้ำเงินอยู่กับผม
ดำหน่อยนายอำเภอเอ้ยไม่ใช่นายอำเภอยิงม่วงหน่อยกดสีม่วงไปกดสีม่วงไป
โอนบอกให้นำเพยยิงม่วง
ผมเป็นไว้แต่ที่ยังไม่ได้เดาคนเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าแต่ละคน
กูตายแล้ว กูตายไปเดือนแล้ว
คนแรก sniper คนแรก sniper
แม่งบอกให้กู
คือ
หมดสี
ผม
ตาย
ดำ
เป็นไว้
เฮ้ย
มึงแหละม่วงกด
ผม ผมสแกน
แล้ว
คนกดสีม่วงกดสีม่วง
ตัวอยู่
โหวตม่วงไปโหวตม่วงโหวตม่วงไป
กู
ใช่ไม่ใช่
ม่วงเดี๋ยวว่า
โหวตดำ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 
ไม่เอาดีๆม่วงเป็นไร
ผม ผมตาย
ดำแหละ
ไออันแรกอะอันแรก กูต้องต้องสแกนสแกนตัวอยู่
ผมตายแล้ว
ไม่ขาวแล้วม่วงนั่นน่าเป็นไรกูจะได้เดา
เฮ้ย บอกแล้วว่าบนม่วงแม่งก็ไปโหวตไอ้สัตว์ บอกให้โหวตแม่งก็ไม่โหวตไอ้สัตว์เอ้ย แม่งดื้อจริงๆไอ้พวกนี้ แม่งเอ้ย นายอำเภอไม่มีเพราะเพราะพวกมึงนี่แหละโหวตกูออกไป มึงบันเทิงนี่แหละ
อื้อหือ
โอ้แม่งโคตรเซ็งเลยว่ะแม่งไม่เล่น เครียดว่ะ
สิ่ง
โอเคฟังข่าวออนไลน์ กันเลย มา
เอาม่วงไปม่วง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 
เออแม่งจบสักที
เอาม่วงไปม่วงไป
ม่วงไปม่วงไป
ถ้าเกมไม่จบเดี๋ยวผมเองงั้นอ่ะ
ม่วงไปม่วงไป หัวสีม่วงหัวสีม่วงแม่ง ปาดคอกู สัตว์ม่วงไปม่วงไป
เอาม่วงไปทุกคนโหวตสีม่วงเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์ม่วงเป็น
ดำ
แม่งมี มีคนบอกว่าแม่งเป็นแค่
แถแถแถ
ฆาตกรไอ้สัตว์
ถ้าถ้าม่วงไม่ใช่มาโหวตผม
เออสวยปิดไมค์ปิดเสียงละไปต่อ ม่วงไปแล้วก็นำกันต่อเพราะมันเป็นตัวกลาง จบ yes sir
ไอ้เหี้ยดู
โอ้แม่งเอ้ย แม่งกูบอกแล้วแม่ง ม่วงเป็นมันก็ไม่เชื่อกู